จิตตานุปัสสนา มีรู้ทั่วจิต มีจิตร่าเริง จิตตั้งมั่น และก็เปื้องจิต อันนี้ก็คือหัวข้อนะใน จิตตานุปัสสนา ซึ่งเป็นหนึ่งใน สติปัฏฐานสี่นะที่ได้เล่ามาแล้วว่า ตั้งแต่อยู่ในสติปัฏฐานสี่เนี่ยมีกายานุปัสสนานะเมื่อวานนี้ก็พูดถึงเรื่องของ เวทนานุปัสสนา วันนี้ก็มาพูดถึงจิตตานุปัสสนา เพื่อจะให้มีความเข้าใจชัดเจน ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ไม่ได้มาสอนธรรมะนะแต่ว่าจะชี้ให้ว่าที่เล่าเนี่ยหรือว่าที่พูดเนี่ยพูดถึง เรื่องอะไรอยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง ไม่ได้พูดว่าตัวนี้ อันนี้แหละมันต้องเป็นจิตตานุปัสสนาแบบนี้ หรือว่ามันเป็นรู้ทั่วจิตอย่างนี้ หรือมันเป็นจิตร่าเริงแบบนี้เนี่ย ซึ่งอันนี้นะมันเป็นสภาวธรรมที่เกิดอยู่ในจิตนะซึ่งผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย